เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางของทออัคราอาม่าให้ลาภนะครับ เสือตกถังพลังเงินดีมีโชครับทรัพย์ ปักธงชัยและก็หลวงตาจันนะครับงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ ใบแรกเป็นของอาม่าให้ลาภครับ ให้ 08 กับ 58 มา 02 07 03 04 06 01 52 57 53 54 56 51 ชุด 702 และก็ 752 มาครับ ไปต่อไปครับเป็นเสือตกถังพลังเงินดีมีโชครับทรัพย์เด่น 9 นะครับ เด่น 9 รอง 4 มา ชุด 7 4 6 8 4 7 3 4 8 6 4 9 9 0 0 9 4 5 9 6 2 9 7 1 9 8 2 ตัวเหนือใต้ครับ 3 4 6 3 4 4 6 4 7 4 8 4 9 3 9 4 3 9 9 4 9 6 9 7 9 8 ระวังเบิ้ลนะครับ รอบนี้ให้44 และก็ 99 มาครับ ใบต่อไปเป็นทออัครานะครับ ให้ลอง 2 กับ 9 เด่น 0 มาครับ เหนือใต้ 04 08 01 07 และ 05 นะครับ เหนือใต้ครับ 24 28 21 27 25 94 98 91 97 95 กัน 02 09 29 ชุด 904 908 901 907 และก็ 905 มาครับ ใบต่อไปครับเป็นปักธงชัยนะครับ เด่นเหนือนะครับ เด่น 7 ชุด 472 71 72 73 74 78 79 02 04 05 06 07 08 573 804 078 907 ดับเบิล 1 กับ 2 ครับ ต่อไปเด่นใต้ให้เด่น 4 มา ชุดเดียว 46 นะครับ ตัวเด่น 40 41 43 46 47 49 80 81 82 85 86 และ 89 ชุดเด่นครับ 40 47 และ 48 ดับล่างดับ 1 และก็ดับ 5 ครับ ใบต่อไปเป็นของหลวงตาจันนะครับ หลวงตาจันให้เด่น 6 รอง 0 เด่น 6 มาครับ 10 30 40 50 80 90 52 53 54 56 57 59 16 26 46 36 86 96 หลวงตาจันอีกหนึ่งใบนะครับ ให้เด่น 7 รอง 2 เด่นสุดจะเป็นเด่น 7 นะครับ 01 21 31 61 71 91 20 23 24 25 28 29 27 37 47 57 87 และก็ 97 มานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยนะครับ